ศาสตราจารย์ดรสุชัชวี สุวรรณสวัสดิ์ อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอันธิกาสวัสดิ์ศรี คณบดีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เปิด สาม คอนเซปต์งานออกแบบที่เปลี่ยนไป เพื่อการอยู่ร่วมกันในยุคหลังโควิด สิบเก้า ได้แก่งานออกแบบเพื่อสุขอนามัยส่วนตัวในพื้นที่ส่วนรวม งานออกแบบเพื่อความสะดวกต่อผู้ใช้งานและเพื่อความสวยงามงานออกแบบที่สังคมเข้าถึงได้ พร้อมนำร่องโชว์ห้องเรียนแบบ New Normal ต้อนรับการเปิดเทอมในเดือนสิงหาคมนี้ ที่จะมีทั้งการเรียนแบบห้องเรียนปกติและแบบออนไลน์ โดยจากผลสำรวจพบว่านักศึกษาร้อยละ ห้าสิบสองจุดห้า มีความสุขในการเรียนแบบ Study from Home ในระดับน้อยที่สุด จากอุปสรรคด้านบรรยากาศที่ไม่เอื้ออำนวยถึงร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ และปัญหาด้านอินเทอร์เน็ตและการสื่อสารร้อยละ หกสิบสองจุดสี่ อย่างไรก็ตามผลสำรวจยังพบว่านักศึกษาและประชาชนจำนวนร้อยละ เก้าสิบ มีความยินดีใช้สิ่งอำนวยความสะดวกที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันการติดเชื้ออย่างเหมาะสมกับผู้ใช้งาน นอกจากนี้ยังได้เตรียมนำแนวคิดดีไซน์แบบ Disruption มาประยุกต์ใช้ในงานออกแบบในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงต่อการติดเชื้อ เช่นโรงเรียน ซึ่งต้องคำนึงถึงการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มที่ต้องรักษาระยะห่าง โรงพยาบาลที่ต้องตั้งจุดคัดกรองตั้งแต่ก่อนเข้าอาคาร เพื่อเรียกความมั่นใจของประชาชนในการกลับมาใช้ชีวิตแบบปกติอย่างปลอดภัยหลังมาตรการคลายล็อกดาวน์เฟส ห้า